ไม่น่ารีบปูเลยอ่ะ เขาเหยียบนิดนึง
อืม
เขาเหยียบ
อืม
เหยียบนิดนึง เลอะไปหน่อย ไม่เป็นไร เอาไม่ออกด้วย มัน เหมือนแบบเท้าเขามันไอ้นี่ เท้าเขามันเปียกอ่ะ ก็เลยฝัง แต่พรมเขาสวยมาก พรมร้านนี้ สีละมุน เคลียร์ลิ่งเลยค่ะ อันนี้เราแถมหมดเลยนะคะเนี่ย ที่ลูกค้าเห็นเนี่ยค่ะ แถมทุกอย่างแต่บ้านราคาเดิมค่ะ สนใจทักกันเข้ามาได้เลย จัดโปรนะคะ ของแถม เยอะมากหลากหลาย ในราคาที่ลูกค้าจับต้องได้ ลูกค้ารายได้ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กู้ได้แล้วค่ะ แล้วก็ผ่อนแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้ผ่อนถูกกว่า เช่าบ้านอีก เพราะว่า มี โปรโมชั่นนะคะ ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย มีถุงดำไหมคะ
หืม
ถุงดำใส่ขยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา ป้าไปจัดการกับป้าได้แค่นี้
โอเค
ไปไลฟ์ไปเก็บรูปเดี๋ยว เดี๋ยวผมไป
เสร็จแล้วล่ะ ฝากบินใส่รถด้วยค่ะ ฝากบินใส่รถด้วยจ้า บินบิน เดี๋ยวเราจะพาชมจากด้านหน้ากันก่อนนะคะ จากด้านหน้าบ้าน อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ จอดรถ เก๋งได้หนึ่งคัน มีพื้นที่นั่งเล่นหน้าบ้านแบบนี้นะคะ แล้วก็หน้าบ้าน ไม่ชนกับเพื่อนบ้าน เป็นฝั่งสวนนะคะ นี่เป็นบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ หมู่บ้านหงสราญพิกัดมาบตาพุดค่ะ พอเข้ามานะคะ ก็จะพบกับห้องโถง ห้องโถงนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ที่ลูกค้าเห็นนะคะ แถมให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ชั้นวางทีวี โซฟา โต๊ะกลาง พรม มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ โรงจอดรถ แล้วก็พื้นที่โซนด้านหน้านะคะ ที่เราทำให้ อันนี้ให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ลูกค้ารายได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ยื่นกู้ซื้อได้เลยนะคะ ตกแต่งให้แบบนี้เรียบหรูสวยงามนะคะ โทนขาวมินิมอลค่ะ มาด้านซ้ายก็จะเป็นส่วนของห้องนอนค่ะ ห้องนอนเนี่ย เดี๋ยวเราแถมแอร์ให้ด้วยอีกหนึ่งตัว แล้วก็ ที่นอน เตียง ตู้เสื้อผ้า สตูแต่งตัว ผ้าปูที่นอน ผ้าห่ม หมอน แถมให้ฟรี แล้วก็ผ้าม่าน อันนี้สั่งแล้วนะคะ แต่ผ้าม่านยังไม่มาติด พรุ่งนี้น่าจะติด เดี๋ยวมาอัปเดตให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือให้ทั้งหมดเลยนะคะ เรียกได้ว่าสุดคุ้มหลังนี้ราคาเดิมค่ะ นี่ อันนี้ก็เปิดออกมา ได้ห้องโถงเนี่ยเราจัดไว้ให้เรียบร้อย ลูกค้าก็แค่เอาทีวีมาวางก็จบแล้วนะคะอันนี้เป็นห้องนอนที่สองค่ะ แล้วก็แถมให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะแต่งตัว ที่นอน ที่นอนเราแถมให้ห้าฟุตทั้งสองห้องนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือเยอะเลยนะคะ เนี่ยเดินรอบห้องได้ แถมผ้าม่านให้ด้วย รอผ้าม่านมาติดนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ห้องนอนกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหาบ้านที่แบบพร้อมเข้าอยู่นะคะ มาได้เลยค่ะที่นี่ เรียบหรูน่าอยู่มากๆนะคะ อันนี้เป็นบริเวณ ที่นั่งเล่นนะคะ ตรงนี้เนี่ยลูกค้าจะได้โซฟาตัว แอล นะคะ ได้พรมได้โต๊ะวางของนะคะ แล้วก็ได้ชั้นวางทีวีได้โคมไฟไปด้วย แล้วก็บริเวณตรงนี้เนี่ยลูกค้าจะได้โต๊ะทานอาหารพร้อมเก้าอี้สีที่นั่งนะคะ ด้านหลังค่ะก็เป็นพื้นที่ซักล้าง แล้วก็จะได้เคาน์เตอร์ห้องครัวนะคะ มีตู้เก็บของด้านล่างค่ะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ นี่ได้ห้องน้ำแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้หมู่บ้านหงสราญธานีนะคะ พิกัดมาบตาพุดค่ะ เดี๋ยวรีวิวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรูปแบบของตัวบ้าน หลังนี้คุ้มมากๆนะคะ ลูกค้ารายได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ยื่นกู้ซื้อได้เลยนะคะ ออปชั่นเต็มทั้งหลังแบบนี้เลยค่ะ ได้ทั้งมิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ โรงจอดรถ ได้ชุดห้องนอน สองห้องเต็มๆไปเลยนะคะ แล้วก็ได้ชุดห้องโถงห้องนี้ ได้ชุดห้องครัวห้องนี้ ได้เคาน์เตอร์ แล้วก็ห้องน้ำทำให้ใหม่ครบทั้งหลัง แบบนี้เลยค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยจริงๆสำหรับหลังนี้นะคะ หมู่บ้านหงสลานค่ะ เงื่อนไขง่ายๆ ลูกค้าเพียงแค่นำสลิปเงินเดือนนะคะย้อนหลัง หก เดือน ติดต่อมาทางเรารายรับหักรายจ่ายแล้วคงเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ยื่นกู้ซื้อได้เลย พร้อมรับเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นที่เห็นไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาในเรื่องแบ็คลิสต์ล่าช้ารายรับรายจ่ายพอดีกันเลยไม่เหลือเลย มาปรึกษาได้นะคะ ทางเราจะช่วยวางแผนให้ว่าเดี๋ยวลูกค้าจะต้องเคลียร์อะไรยังไงนะคะ โทรเข้ามาหรือแอดไลน์เข้ามานะคะ ที่ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า สี่ เก้า หรือตามตัวข้อมูลที่เราลงไว้ให้นะคะ แอดตามนั้นได้เลย แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ เป็น พิกัดนะคะ ถ้าลูกค้าเดินทางมา ลูกค้าเดินทางมาจาก วัดมาบตาพุด ถึงวัดมาบตาพุดให้วัดมาบตาพุดจะอยู่ข้างหลัง เราหันหน้ารถมาทางไฟแดงที่จะออกถนนสุขุมวิท ซอยแรกซ้ายมือเลี้ยวเข้ามา แล้วก็เลี้ยวตามทางไปเรื่อย จะเจอหมู่บ้านหงสลาน ก็คืออยู่ใจกลางตลาดมาบตาพุดเลย ตรงเนี้ยมีทั้งวัด โรงเรียน สถานที่ทำงาน เทสโก้โลตัส ดูโฮม แล้วก็ไปตัวเมืองก็ไม่ไกล จะไปทำงานมาบตาพุดก็ไม่ไกล หรือใครทำงานฝั่งนิคมพัฒนา ก็ไม่ได้ไกล เรียกได้ว่าตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางของเส้นทางการคมนาคม แล้วก็ย่านที่อยู่อาศัย แล้วก็ย่านธุรกิจ อันนี้เป็นบ้านสไตล์มินิมอลที่ ลูกค้าจับต้องได้ ผ่อนอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ เพราะว่าเราได้ โปรโมชั่นของธนาคารอาคารสงเคราะห์ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ฉลองครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีของธนาคารนะคะ เราก็เลยได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษค่ะ พามาชมกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นห้องนอน ห้องนอนได้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ที่นอน ห้า ฟุต ตู้สามบาน สตูแต่งตัว มีผ้าม่านให้ด้วย มีแอร์ให้หนึ่งตัว แอร์ใหม่นะคะ ทุกอย่างที่เห็นนะใหม่หมด ซื้อเข้ามาให้ใหม่หมด ผ้าปูที่นอน หมอน ผ้าห่ม แถมให้ครบนะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ เนี่ย อันนี้ก็ได้แบบนี้เลย เป็นโทนมินิมอลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขาวเทาค่ะ โทนมินิมอล อันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องนึงนะคะ ห้องนอนนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ชุดห้องนอนห้าฟุต เป็นเตียงห้าฟุต ที่นอนห้าฟุต มีหมอนให้ มี ผ้าห่ม ผ้าปูที่นอนให้ ตู้เสื้อผ้าสามบาน ใส่เสื้อผ้าได้แบบเต็มแน่นอน มาเยี่ยมชมได้นะคะ แล้วก็อันนี้สตูแต่งตัวตรงนี้ก็เปิดได้ เก็บของวางของได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกห้องนึง อ่า ตรงนี้เป็นส่วนของพื้นที่รับประทานอาหาร เราก็ แถม โต๊ะอาหารพร้อมเก้าอี้สี่ที่นั่ง ทำอาหารด้านหลังแล้วก็เอามานั่งทานตรงนี้ได้ ชมทีวีด้านนู้นได้ หรือจะนั่งโซฟาตรงนี้ก็ได้ เป็นสัดส่วนลงตัว แล้วก็มีมุมอันนี้น่ารักน่ารักนะคะ เอาไว้แบบ อืม นั่ง กินข้าว ดูทีวี แล้วก็ยังนั่งคุยกับคนด้านหน้าได้ นั่งคุยกับคนด้านหลังในครัวได้นะคะ แล้วก็เชื่อมโยงห้องนอนตรงนั้นได้ เรียกได้ว่าครบ ครบจริงๆค่ะ ครบครัน ทีนี้พอพื้นที่รับประทานอาหารมาด้านหลังก็จะสู่ เข้าสู่ห้องครัวค่ะ ห้องครัวก็จะมีห้องน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะแอบด้านฝาตรงนี้นะคะ มีห้องซักล้างด้วย ตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวลายมินิมอล ตู้ด้านล่างนี่ก็ใช้งานได้จริงนะคะ เปิดใช้งานได้เลย เปิดใช้งานได้ทั้งสองตู้เลยนะคะ ใช้งานได้ อันนี้ก็ถ้าเปิดก็คือน้ำไหลเลยนะคะ เพราะเปิดวาล์ว เปิดวาล์วน้ำไว้นะคะ ซักล้างได้ทำกับข้าวได้นะคะ ตรงนี้ก็ทำอาหารได้จริง ด้านในก็เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเราก็ ทำให้ลูกค้าใหม่เลยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ปูพื้นใหม่ ปูกระเบื้องใหม่นะคะ ลูกค้าทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ หลังนี้ราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะคะ ฟรีทุกอย่างที่เห็นดำเนินการในการยื่นกู้ให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีจองไม่เป็นไร เอาเอกสารมา เดี๋ยวเราดำเนินการให้เช็คให้ฟรีนะคะ ซื้อบ้านแบบไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายก็ได้นะคะ เดี๋ยวทางเราสำรองค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าบางท่านแบบกลัวว่าเอยยังไม่สะดวก ยังไม่สิ้นเดือน ยังไม่ไม่มีเงินจอง ไม่เป็นไรค่ะ ฟรีจองให้เลยค่ะ เพียงแค่ลูกค้าทักเรามานะคะ ดำเนินการให้ฟรีทุกอย่างทุกขั้นตอนค่ะ ฝากไว้ด้วยหลังนี้หมู่บ้านหงสลานนะคะ และเดี๋ยวเรามา พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ที่ทุกอย่างครบยิ่งกว่านี้อีกวันนี้ยังแบบเพิ่งแต่งเสร็จนะคะทีมงานเพิ่งแยกย้ายกันกลับนะคะมีลูกเรียกลูกมีหลานเรียกหลานมีญาติเรียกญาติมีเพื่อนเรียกเพื่อนให้มาดูบ้านหลังนี้คุ้มค่าจริงๆหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครบมากๆนะคะฝากไว้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ